สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับเฉลิมชาตินำโชคเหมือนเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์เลขแม่ตะเคียนนะครับว่า เราได้เลขแม่ตะเคียนมาแล้วเราจะ เอามาทำแบบไหนนะครับบางท่านก็ ยังไม่เข้าใจนะครับ ในการวิธีเล่นของเลขแม่ตะเคียนนะครับ เฉลิมชาติก็จะเอามาทำให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเลขแม่ตะเคียนเราส่วนมากจะ ขึ้นลงแบบไหนหรือจะได้คู่ตัวไหนนะครับ ไปครับเราไปดูกันก่อนเลยว่าเลขแม่ตะเคียน เราได้ตัวไหนมานะครับ ครับผม เลขแม่ตะเคียนนะครับก็ เราได้ชุดนี้มานะครับ เลขของแม่ตะเคียนนะครับ ก็ลงคลิปกลางคืนนะครับลงคลิปกลางคืนก็จะมีเงาด้วยนะครับ ก็จะมีเงาให้เห็นนะครับ เลขแม่ตะเคียนนะครับก็จะได้อยู่ที่2นะครับ4 5ครับ แล้วก็ได้ที่5 6ครับ คราวนี้เราก็จะมาทำให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเลขแม่ตะเคียนเขา ได้แบบไหนนะครับ เราก็จะเอามาตั้งหลักนะครับใช้2ใช้ตัวนำหน้าตลอดนะครับเอาตัวนำหน้ามาตั้งนะครับ คือตัวนำหน้าก็คือ2ก็ต้องเอา2 4นะครับ แล้วข้างคู่ท้ายก็ต้องเอา4 5นะครับคือเอาตัวที่นำหน้าเข้ามาตั้งไว้ข้างหน้าตลอดนะครับ ลองมาตั้งเลยนะครับ เอา2 4นะครับมาตั้งก่อนนะครับ2 4แล้วก็เอา4 5นะครับ คราวนี้ก็เอา5 6นะครับมาตั้ง คราวนี้เลขแม่ตะเคียนนะครับเขาจะอยู่ที่ ตัวหน้านะครับเราจะขึ้นลงตัวหน้าตลอดนะครับ เพราะเลขแม่ตะเคียนเขาจะขึ้นลงตัวหน้านะครับลงตัวหน้าขึ้นลงตัวหน้าตลอดนะครับ7 งวดแล้วนะครับที่เลขแม่ตะเคียนขึ้นลงตัวหน้านะครับ ก็ไปขอเลขแม่ตะเคียนที่ไหนผมก็จะขอเลข2ตัวก่อนนะครับจะจับเลข2ตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวเฉลิมชาติจะมาทำให้ดูนะครับขึ้นลงยังไงนะครับอย่าง2 4เราขึ้นลงตัวหน้านะครับ เราก็จะเอามาเป็นที่ ถ้าเราขึ้นก่อนนะครับเราขึ้น2 4จะกลายเป็น3 4นะครับ ถ้าเราลดลงตัวข้างหน้านะครับก็จะกลายเป็น1 4นะครับ อย่างนี้นะครับที่เฉลิมชาติทำเนาะ ก็จะไล่มาเอาตัวที่56นะครับก็56มาตั้งนะครับ อย่าง2 4 5แล้วก็เอา2 4นะครับมาตั้ง2 4นะครับมาตั้ง แล้วก็4 5แล้วก็ต้องเอา4 5นะครับมาตั้ง เราจะไปกลับเอา5 4นะครับ เดี๋ยวเพราะเราจะต้องขึ้นลงตัวหน้าของเลขแม่ตะเคียนทุกครั้งนะครับ ถ้าเอา4 5มาตั้งเราก็จะไปขึ้นลง เลข5นะครับมันก็จะไม่เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็เป็น4 5นะครับ4 5ถ้าเราขึ้นเนาะเราขึ้นก็เป็น5 5นะครับ เป็น5 5นะครับ ถ้าเราลดลง1แต้มนะครับจาก4ก็เหลือ3นะครับ เป็น3 5นะครับ แล้วก็มาดู อีก ชุดคือ5 5 6นะครับ แต่จริงๆแล้วเลขของแม่ตะเคียนชุดนี้ถือว่าสวยๆทั้งนั้นนะครับเป็นเลขที่สวยมากนะครับ อย่าลืมตัวที่ได้มาแบบตรงๆนะครับอย่าง56นะครับ2 4 5อย่างนี้นะครับ งวดนี้อาจแม่ตะเคียนอาจจะให้มาตรงๆก็ได้นะครับเหมือนงวดที่ออก42นะครับ ก็ให้มาตรงๆนะครับ ก็เลขสวยมากนะครับ56นะครับ56ถ้าว่าเราขยับขึ้นก็จะเป็น66นะครับ56ครับถ้าเราลงก็จะกลายเป็น46นะครับ บนล่างนะครับเลข แม่ตะเคียนนะครับติดบนล่างนะครับ เราไปดูกันครับ เห็นไหมครับ46 46เราออกไปแล้วนะครับ46เราออกไปแล้วจะออกซ้ำหรือเปล่า ก็วิเคราะห์เอานะครับวิเคราะห์เอา ว่าใครชอบก็คิดว่ามันจะมาอีกแล้วก็ซื้อแล้วก็เอาไปจับฉลากได้นะครับ เสี่ยงลอตเตอรี่เนาะ เสี่ยงลอตเตอรี่ได้นะครับ46นะครับตามที่มองนะครับดูครับว่าเราจะเล่นหรือเปล่านะครับตัวนี้ แล้วก็เลขเบิ้ลนะครับได้66นะครับ66กับ55นะครับ ถ้าใครไม่ชอบเลขเบิ้ลก็ตัดออกไปได้เลยนะครับ ก็ถือว่าถ้าเราไม่เอาเลขเบิ้ลนะครับก็ตัดออกไป3เบอร์นะครับกับเลขตัวเดิมนะครับ แล้วก็มี14นะครับเลขตัวเดิมใครจะเล่นไม่เล่นก็ แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวเฉลิมชาติก็จะจัด ชุดลงมาเน้นๆให้นะครับคือถ้าเราไม่เอาตัวเดิมเนาะถ้าเราไม่เอาตัวเดิม เราเอาตัวใหม่แล้วก็ไม่เอาเลขเบิ้ลเนาะ เน้นนะครับ ชุดเน้นนะครับ ชุดเน้นนะครับ เราจะเอาตัวที่ไม่เอาเบิ้ลนะครับก็จะเหลืออยู่ที่2 3นะครับ แล้วก็3 4นะครับ แล้วก็3 5ครับ4 5ครับ5 6ครับ ก็จะเหลืออยู่ที่5ชุดนะครับชุดเน้นนะครับ ชุดเน้นก็จะเหลืออยู่5ชุดนะครับ คือไม่ได้ติดดับหรืออะไรนะครับที่เราไม่เอาก็คือที่เฉลิมชาติแยกออกมาก็คือตัวที่ ยัง น่าจะมานะครับเพราะว่า14ก็ออกมาแล้วนะครับออกมาข้างบนแล้วเนาะ ถ้าใครจะเอาไปเล่นก็ไม่ได้ว่ากันนะครับ14เนาะ14ออกไปข้างบนแล้วแล้วก็6 4 4 6นะครับ46ก็ออกไปแล้วนะครับ ก็เฉลิมชาติก็เลยตัดออกเนาะ ตัดออก แล้วก็เลขเบิ้ลนะครับข้างล่างเลขเบิ้ลข้างล่างนะครับ55กับ66นะครับ55กับ66นะครับเฉลิมชาติก็เลยตัดออกนะครับให้เหลืออยู่แค่5ชุดนะครับ หรือเพื่อนๆจะหมดเลยก็ได้นะครับก็ไม่ได้ว่ากันนะครับก็คือเดี๋ยวเฉลิมชาติจะติ๊กตัวนี้ไว้ก่อนเนาะ ว่าถ้าเป็นชุดล่างก็ออกไปแล้วนะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นชุดบนก็ออกไปแล้วนะครับก็เว้นอยู่2เบอร์เนาะ2ชุดนะครับ ก็จะลงวันที่ไว้นะครับ เดี๋ยวกันหลงเนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เฉลิมชาติด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เฉลิมชาติได้ทำคลิปดีๆออก มาให้เพื่อนๆได้ชมอีกนะครับ ก็ตรงกับวันที่16นะครับ งวดวันที่16ครับเดือน8นะครับ ครับ67นะครับ ก็ คลิปนี้ก็ต้องจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับเฉลิมชาติก็เอาเลขแม่ตะเคียนมาให้เพื่อนๆได้ชมแล้วก็เอามาได้ตัดสินใจกันนะครับ ว่าจะเล่นชุดไหนหรือใครชอบแบบไหนนะครับ แล้วก็มาขึ้นลงให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่าขึ้นลงแบบไหน และจะสมควรจะเล่นแบบไหนนะครับ ถ้าเข้ามาตัวเก่านะครับ เข้ามาตัวเก่าก็1446นะครับ ถ้ามาเบิ้ลก็5566นะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ถ้าใครไม่ชอบเลขเบิ้ลนะครับ เลขเบิ้ลหรือเลขตัวเดิมก็มี ที่เฉลิมชาติขีดเส้นแดงๆไว้นะครับ แล้วก็ดึงลงมาไว้แล้วข้างล่างนะครับ ก็จะมีแค่5ชุดนะครับ ถ้าใครรัก3นะครับ ใครรัก3ก็มีแค่2 3 3 4 3 5นะครับ ถ้าใครรัก5ก็มีที่ เนี่ยครับ53 35ครับ แล้วก็45แล้วก็56นะครับ ก็มีอยู่แค่นี้นะครับ ของเลขแม่ตะเคียนที่น่าเล่นนะครับน่ามองเนาะ ก็เฉลิมชาติไม่ได้สนับสนุนการพนันนะครับ ก็ ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมนะครับ ครับคลิปนี้ก็เฉลิมชาติก็ต้องขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ